นี่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักบ้างไหมครับพี่
ก็มี
ภารกิจตามล่ารถ S-Class วิ่งน้อยมาก เดี๋ยวเราบินไปพิษณุโลกกันสวัสดีครับวันนี้พี่มิมเจ้าของรถนะครับ รถคันนี้อยู่กับที่บ้านกี่ปีแล้วครับพี่
น่าจะประมาณ5-6 ปีแล้วค่ะ
ที่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักบ้างไหม
รอบหนึ่ง
ที่เล่าให้ผมฟังว่าโดนกันชนนิดหน่อยใช่ไหมครับอย่างอื่นไม่ได้เป็นไรเนาะ
ใช่ ไม่เป็น
นอกนั้นก็ใช้ดี
ใช้ดีปกติ
เช็คศูนย์ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่
คันนี้วิ่งน้อยมากเลยนะคันนี้วิ่ง 47,000 เท่านั้น
เอาไว้เดินทางไกลแล้วก็ออกแบบไปงานสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูภายในแบบรักษาดีมากเลยว่าทำไมพี่มิ้มถึงมาขายให้เราแมทช์คาร์ครับ
จริงๆก็คือว่าส่งไปหลายที่เหมือนกันค่ะแต่ว่าที่เนี่ยค่ะตอบเร็วแล้วก็ให้ราคาดี
ครับพี่ ก็ยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้ให้ผมเดินทางมาซื้อรถที่นี่พิษณุโลกที่บ้านเลยนะครับเป็นไงครับพี่วันนี้ผมมาบริการรวดเร็วทันใจ
รวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ
แล้วก็ชำระเงินสดทันทีนะครับเดี๋ยวโอนเงินให้ทางคุณแม่พี่เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่วางใจให้เราดูแลครับก็สำหรับใครที่อยากจะขายรถนะครับทักมาได้เลยนะครับผมแมทช์คาร์นะครับ
ใช่